ส่วนประเด็นที่เราจะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับตอนนี้มีข่าวว่าทางกรมอนามัยเนี่ยได้วางระบบคัดกรองดูแลหญิงตั้งครรภ์ที่ใช้สารเสพติดครับแหมแต่ว่าจริงๆแล้วในช่วงที่ผ่านมาเราคงจะเคยเห็นแล้วครับสังคมบางทีก็ตีตราว่ากลุ่มคนที่ใช้สารเสพติดนะเป็นคนไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ตีตราเขาว่าเป็นคนไม่ดีเอ้าจริงๆแล้วกลุ่มคนกลุ่มนี้ต้องได้รับการดูแลครับนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยครับกับท่านนี้ฮะท่านแพทย์หญิงทิพาไกรลาศผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมสุขภาพกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมนะครับท่านผอ.ครับตอนนี้อย่างที่ผมได้เกริ่นไปนะครับหญิงตั้งครรภ์ที่ใช้สารเสพติดในปัจจุบันครับสถิติของประเทศของเราเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ ก็ต้องเรียนก่อนนะคะสำหรับเรื่องข้อมูลสถิติหญิงตั้งครรภ์ที่ใช้สารเสพติดในประเทศไทยอะค่ะ
ครับ อืม
อย่างที่เราทราบเนาะมันก็จะเป็นเรื่องของเป็นความลับนิดนึงเพราะว่าแต่ละท่านก็อาจจะไม่ได้อยากจะเปิดเผยตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ ครับ
งั้นเนี่ยข้อมูลที่ได้เนี่ยการไปสำรวจภาคประเทศทางเป็นทางการเนี่ย
ครับ
ยังไม่มีแต่ว่าเราก็จะมีข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่เราได้รวบรวมจากแต่ละจังหวัดที่
อื
สูติแพทย์เขาได้เก็บให้อะค่ะก็
ม ครับ
จะมีความหลากหลายค่อนข้างจะเยอะค่ะคุณตะวันก็คือ
ครับครับผม
บางจังหวัดก็เจออยู่ประมาณ 6% บางจังหวัดก็ 10% ก็
อืม
บางที่ก็ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ที่ที่เยอะที่สุดก็จะเจอประมาณ 50% ของหญิงตั้งครรภ์ที่มาตรวจทั้งนี้ก็ขึ้นกับแบบกลุ่มอายุหญิงตั้งครรภ์ที่มาตรวจหรือว่าในจังหวัดที่มีการระบาดของยาเสพติดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็คือ vary มากตั้งแต่ 6 ถึง 30 ถึง 50% เลยค่ะ
อืม
ก็จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นแค่ส่วนในเคสที่เขายอมตรวจด้วยซ้ำค่ะ
ครับ
เคสที่ไม่ได้รับการตรวจอาจจะมีข้อมูลอยู่ข้างใต้เหมือนภูเขาน้ำแข็งที่เรายังต้องไปต่ออาจจะยังที่เรายังไม่ทราบข้อมูลอีกพอสมควรค่ะ
อืมทำไมเราถึงต้องค้นหากลุ่มหญิงตั้งครรภ์กลุ่มนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลเป็นพิเศษครับ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าในแง่ของ ข้อมูลของกรมอนามัยที่เก็บอะค่ะเราเจอปัญหาเรื่องของเด็กแรกเกิดที่มีปัญหาจากการที่คุณแม่ใช้สารเสพติดซึ่ง
ครับ อือฮึ ครับ
คุณหมอที่ดูทารกแรกเกิดเนี่ยก็จะคอมเพลนมาเยอะมากค่ะเรื่องเจอที่เด็กที่น่าจะได้รับสารเสพติดช่วงที่อยู่ในครรภ์คุณแม่
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็หญิงตั้งครรภ์เองหลายๆคนเนี่ยเมื่อมาตั้งครรภ์แล้วเนี่ยเป็นภาวะที่ร่างกายจะต้องรับภาระทั้งตัวลูกทั้งร่างกายที่จะต้องมีแข็งแรงอยู่เดิมแล้วเนี่ย
อือฮึ
พอไปเสพยาเนี่ยค่ะ
ครับ
ทำให้หัวใจเขาต้องทำงานหนักขึ้น
ครับ
การเสพยาเนี่ยทำให้การติดเชื้อในร่างกายเนี่ยเป็นมากขึ้นด้วย
อื
งั้นเราก็จะเจอหญิงตั้งครรภ์ที่อาการแย่ลง
ม ครับ
โดยมีปัจจัยร่วมคือการเสพยาค่ะเราเจอภาวะหัวใจโตจากการเสพยาแล้วมาเสียชีวิตได้ช่วงตั้งครรภ์
อืม ครับ
บางคนก็มาแย่ลงช่วงหลังคลอด
ครับ
ก็เราก็เลยแบบ มันอันตรายกับเขาทำยังไงให้เราสามารถที่จะ
อืม
สามารถคัดกรองให้เจอได้ว่าเขาใช้อยู่
ครับ
เมื่อเจอว่าเขาใช้โดยความสมัครใจแล้วเนี่ยให้เขาเข้าสู่การรักษาให้เขาเข้าสู่การฝากครรภ์ตามระบบให้ได้เพื่อให้
อือฮึ
เราได้ดูแลคุณแม่คุณลูกให้คลอดอย่างปลอดภัยถึงปลายทางอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
มันเลยเป็นที่มาว่าทางกรมอนามัยสุดท้ายคือเราก็อยากได้คุณแม่ที่คลอดปลอดภัยได้ลูกที่ปลอดภัยด้วย
อืม ครับ
ก็เลยเป็นแนวทางสำคัญที่เราอยากจะ ให้เกิดการคัดกรองขึ้นค่ะ
ครับจริงๆแล้วอย่างที่คุณหมอได้บอกแหละว่านอกจากตัวคุณแม่จะได้รับผลกระทบด้วยนะครับเด็กในครรภ์ก็น่าจะได้รับผลกระทบด้วยจากการใช้สารเสพติดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็มีหลายอย่างเลยค่ะเราเจอกระทั่งเรื่องของความผิดปกติบางอย่างที่สัมพันธ์กับการใช้ยาบ้าเช่น
อืม อืมครับๆครับ
เรื่องของหน้าท้องไม่ปิดเด็กบางคนที่ลำไส้ออกมากองหน้าท้องเนี่ยก็เกิดจากการที่
โอ้
คุณแม่ใช้สารเสพติดเหมือนกันค่ะเด็กบางคนก็มีภาวะคลอดก่อนกำหนด
อืม ครับ
ซึ่งก็จะเลี้ยงยากด้วยค่ะ
ครับ
บางคนก็มีปัญหาทางสมอง บางคนก็จะมีเรื่องของการติดเชื้อง่ายการกินนมยากรับอาหารยาก
อืม ครับ ครับ ครับครับ
ภาวะเติบโตช้าในครรภ์อย่างเงี้ยค่ะเจอปัญหาหลากหลายพอสมควรค่ะ
อืม ครับครับเอาล่ะนะครับพอเรารับทราบปัญหาในกรณีนี้แล้วนะครับทางกรมอนามัยเองก็พยายามที่จะ นำเอา กลุ่มหญิงตั้งครรภ์ที่ใช้สารเสพติดเนี่ยมาดูแลโดยผมทราบว่ามีการใช้คำว่าไม่ตัดสินไม่ตีตราแล้วก็คำนึงถึงสิทธิมนุษยชนอย่างสูงสุดนะครับตรงนี้อยากให้คุณหมอนะครับท่านผอ.ช่วยอธิบายนิดหนึ่งว่าทำไมเราใช้แนวคิดนี้ในการดูแลของ หญิงตั้งครรภ์กลุ่มนี้ครับ
ค่ะเบื้องต้นเราก็คำนึงถึงสิทธิผู้ป่วยตามกฎหมายค่ะแต่แน่นอนคือเขามีสิทธิในการตัดสินใจตัวเองทั้งหมด
ครับ ครับ
แต่แน่นอนทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ถึงเรื่องของการคำนึงถึงสุขภาพของเขา
อืมครับผม
ทั้งแม่ทั้งลูกรวมถึงความปลอดภัยของเขาด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็เคารพสิทธิของเขาในการตัดสินใจที่จะรับการรักษาหรือเปล่า
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะไปตรวจหญิงตั้งครรภ์สักคนหนึ่งว่ามีการใช้สารเสพติดไหมค่ะ
อือฮึ
เราคิดคร่าวๆคือเบื้องต้นก็ต้องมีการซักประวัติคือเป็นการถามเลยอะค่ะว่ามีการใช้สารเสพติดไหมคู่สมรสมีการใช้หรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการคัดกรองความเสี่ยงโดยการ อย่างบางอย่างเราตรวจร่างกายเราก็จะเจอค่ะเช่นคนที่เสพยาจะมีภาวะเรื่องของฟันที่ สุขภาพฟันที่มีปัญหาเพราะคนที่เสพยาเสพติดบางอย่างเนี่ยทำให้น้ำลายแห้งมาก
อืม ครับ อืมครับผม
สุขภาพฟันสุขภาพเหงือกเขาจะแย่มาก
อืม
ซึ่ง มันทำให้หลายๆอย่างมันจะ หรือมีเรื่องของหัวใจเต้นเร็วผิดปกติมีภาวะลุกลี้ลุกลนอย่างเงี้ยค่ะตัวเนี้ยจะเป็นตัวช่วยให้เรานึกถึงว่าเขาอาจจะมีการใช้สารเสพติดตัวที่เป็นชนิดการกระตุ้นได้
ครับ ครับ อื
แล้วเนี่ยเมื่อเจอแล้วอะค่ะคือก่อนอื่นก็ต้องใช้การกรองภาวะเสี่ยงก่อนจากทั้งซักประวัติ
ม ครับ ครับ
จากทั้งการสังเกตการตรวจร่างกายบางอย่าง
ครับ ครับ
เมื่อเจอแล้วเนี่ยเราก็จะมีการขอความยินยอมจากคนไข้ค่ะอันนี้คือเราเรียกว่า
อือฮึ
ต้องให้เขายินยอมก่อนเป็นลายลักษณ์อักษรมีการลงนามไว้ว่า
อื ม
ขออนุญาตตรวจนะเพราะมันคือสิทธิ์ของเขาที่จะไม่ให้ตรวจหรือไม่ให้ตรวจค่ะแต่แน่นอนเขาต้องได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเขาว่าประโยชน์จากการตรวจคืออะไร
ครับ ครับ อืม
ถ้าตรวจเจอเนี่ยเราจะมีคำแนะนำให้เข้าสู่การบำบัดรักษาไหม
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นตามความสมัครใจของคนไข้เช่นกันค่ะ
อื
รวมถึงข้อดีข้อเสียว่าถ้าเขาไม่เข้าสู่การรักษาหรือว่าไม่ได้ลดการเสพลงอ่ะสิ่งที่เราห่วงในตัวเขาว่าเขาจะแย่ลงเขาอาจจะเสียชีวิตต่างๆได้หรือลูกเขาอาจจะมีปัญหาได้เขาก็ต้องได้ข้อมูลพวกนี้ค่ะทั้งหมด
ม อืมอืมๆ
แล้วเขาก็จะตัดสินใจเองว่าเขาจะยินยอมให้ตรวจไหมอันนี้คือการไม่ตัดสิน
อืม อื
คือถ้า
ม
เราพบว่าเขาเสพแล้วเนี่ย
ครับๆ
เราก็จะมองเขาเหมือนคนไข้ทั่วไปเลยค่ะเขาก็คือคนที่เราต้องดูแลไม่ต่างกันเราจะไม่มองว่า
อืม ครับ
คนนี้ผิดคนนั้นถูกอันนี้ไม่ใช่ค่ะเพราะในแง่ของหมอพยาบาลเนี่ยเราก็มองทุกคนเป็นคนไข้ที่เราต้องดูแลไม่ต่างกันเพียงแต่ว่าถ้าเราเจอว่าเขาเสพยาแล้วเนี่ยเขาจะได้รับการดูแลเพิ่มด้วยซ้ำค่ะ
ครับ
เพราะว่าหญิงตั้งครรภ์หลายๆคนเราต้องดูว่า ถ้าเราห่วงเรื่องภาวะโตช้าในครรภ์ของลูกเราอาจจะต้องอัลตราซาวด์ให้เขาบ่อย
ครับ
เพื่อดูว่าลูกเขาโตตามเวลาไหม
อือฮึ
เรื่องของการอาจจะต้องตรวจเรื่องของโรคภาวะหัวใจโตร่วมด้วยไหมตรวจสุขภาพอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมเพราะว่า
อื
เราเป็นห่วงว่าเขาอาจจะแย่ลงช่วงตั้งครรภ์นั้นเนี่ยถ้าเขายอมรับและยอมเข้าสู่การตรวจปัสสาวะเนี่ย
ม ครับ
จะทำให้เราได้ดูแลเขาเป็นพิเศษที่ดีขึ้นเพราะเราห่วงว่าเขาจะแย่ลงได้อย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ครับๆอืมครับ
มันก็ไม่ใช่การตีตราแต่คิดว่าเป็นการดูแลเป็นพิเศษเพราะเขาถือว่าเป็นครรภ์ที่มีความเสี่ยงสูงมากขึ้นค่ะ
อืมคือลักษณะนี้มันเหมือนกับเคยมีนโยบายที่ว่าให้ผู้เสพเป็นผู้ป่วยก็คือเป็นแนวทางลักษณะเดียวกันไหมครับคุณหมอครับ
ใช่ค่ะจะเหมือนกันเลยค่ะก็ตามมาตราของพรบยาเสพติดเลยค่ะเพราะมาตรา 113เนี่ยจะพูดถึงเลยค่ะว่าเป็นสิทธิในการเข้ารับการบำบัดของผู้ป่วยโดยความสมัครใจ
อืม อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปแจ้งความหรือเอาเขาโดนดำเนินการตามกฎหมาย
ครับ อ
ก็คือถือว่าเป็นืผู้ป่วยไม่ต่างกันค่ะ
ม ครับครับ
ถ้าตัวคนไข้มีความยินยอมจะบำบัดรักษาเนี่ยเราก็ถือว่าเขาเป็นคนที่เราต้องดูแลจะไม่ต้องจำเป็นจะต้องไปโดนปรับหรือว่าโดน จำคุกอะไรค่ะ
อือฮึคราวนี้
ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีกับตัวเขาค่ะ
อ๋อครับคราวนี้ผมเห็นแล้วมีกลุ่ม2กลุ่มที่ท่านคุณหมอได้เกริ่นเอาไว้ก็คือกลุ่มคุณแม่ที่ใช้ยาเสพติดแล้วก็ยอมรับ ในการรักษานะครับมีการเซ็นยินยอมต่างๆแล้วคราวนี้กระบวนการต่อไปหลังจากที่เขายินยอมแล้วนะครับทางกรมอนามัยคือทางคุณหมอทีมงานจะต้องทำอย่างไรต่อไปครับวางระบบการดูแลยังไงต่อไปครับ
ค่ะก็ถ้าจริงๆมันเป็นประมาณ 2-3 ช่วงเนาะตอนตั้งครรภ์ก็คือ
อืมๆๆครับครับ
ตั้งแต่ช่วงฝากครรภ์จริงๆเราพยายามที่จะ
ครับ
คัดกรองให้เจอตั้งแต่ช่วงฝากครรภ์อย่างที่บอกเรื่องของการซักประวัติการสังเกตอาการการตรวจร่างกายบางอย่างที่อาจจะเจอลักษณะของผู้เสพได้ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการให้ ให้เขาเรียกขอความยินยอมให้ข้อมูลเพื่อขอความยินยอมจากคนไข้ให้ยินยอมให้ตรวจปัสสาวะอย่างนี้นะคะ
อืม ครับ
ถ้าสมัครใจก็จะไปสู่กระบวนการดูแลเป็นพิเศษอย่างที่บอกว่าน่าจะต้องมีการเฝ้าระวัง
ครับ
โรคแทรกที่จะเกิดขึ้น
ครับ
ทั้งเกิดกับแม่กับลูกนะคะ
ครับครับ
ซึ่งถ้าบางรายเขาไม่อยากตรวจคืออย่างไรก็ตามไม่ยอมตรวจเนี่ย
อืม
เราก็ดูแลเหมือนคนไข้ปกติเช่นกันค่ะก็ต้องเฝ้าระวังเช่นกัน
อื มอื
คือบางรายอาจจะยังไม่สบายใจที่จะขอไม่สบายใจที่จะตรวจเนาะ
มๆๆ อือฮึๆ
เราก็ดูแลเขาไม่ต่างจากหญิงตั้งครรภ์ปกติค่ะแล้วก็เฝ้าระวัง
ครับ ครับ
อาการที่จะผิดปกติแทรกได้ ทีนี้ในส่วนของ
อืม
ระยะถ้าระยะคลอด
ครับ
อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเหมือนกันค่ะถ้าเป็นผู้หญิงที่เสพยา
ครับ ครับ
อย่างที่บอกในวันที่คลอดเนี่ยความเสี่ยงต่างๆก็เกิดขึ้นไม่ว่าเสี่ยงต่อการที่จะต้องผ่าคลอดเสี่ยงต่อการตกเลือดหรือว่าภาวะ
อือฮึ อืมอืม
โรครอบตัวต่างๆ
ครับ
ภาวะชักจากครรภ์เป็นพิษซึ่งพวกนี้สัมพันธ์กับการเสพยาด้วยค่ะ
ครับ
อันนี้ คุณหมอคุณพยาบาลที่ดูแลตอนคลอดเนี่ยก็จะต้องดูแลเป็นพิเศษเหมือนกันค่ะ
อื
เพราะถือว่าการคลอดนี้มีความเสี่ยงเพิ่มเพราะเขามีการใช้สารที่ทำให้ร่างกายต้องทำงานหนักมากขึ้น
ม อืม
ส่วนของลูกเองเนี่ยถ้าออกมาแล้วก็ต้องมีการสังเกตอาการโดยเฉพาะในช่วง2 ชั่วโมงแรกค่ะว่า
ครับ
มีภาวะน้ำตาลต่ำไหม
ครับ
ซึมผิดปกติไหมตัวเย็นไหมก็จะต้องมีการเฝ้าระวังกว่ารายอื่นค่ะ แล้วก็เมื่อถึงเข้าสู่ภาวะหลังคลอดเนี่ยพอไปนอนที่ตึกหลังคลอดเนี่ย
อืม ครับ
สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังเหมือนกันคือเรื่องของการถอนยาผู้หญิงบางคนพอถอนยาก็อาจจะนอนซมแล้วบางคนเนี่ยถ้าอยู่กับลูกบนเตียงก็ต้องระวังไปนอนทับลูกซึ่งบางก็เจอบ้างเหมือนกันค่ะจนเด็กแบบ
อื ม โอ้ โอ้ครับ ครับ
หายใจไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ต้องมีการแยกคุณแม่คุณลูกออกห่างกันนิดนึงเพื่อไม่ให้เกิดปัญหานี้ค่ะ
อือฮึ อืม
ก็คือเหมือนหลายๆเรื่องก็จะต้องมีจุดที่ดูแลเพิ่มเติมรวมถึงเรื่องการคุมกำเนิดด้วยค่ะบางรายก็
ครับ
จะต้องได้ข้อมูลว่าถ้าไม่ได้พร้อมจะมีบุตรคนต่อไปเนี่ยก็น่าจะต้องคุมวิธีคุมกำเนิดที่ปลอดภัยสำหรับตัวเขาก็แน่นอนก็ต้องเป็น
อื้อฮือ
ความสมัครใจของเขาหลังจากได้ข้อมูลจากทางคุณหมอพยาบาลใช่ค่ะ
ความยินยอมของเขาด้วยอืม ครับครับครับโอ้ผมฟังอย่างนี้แล้วก็ค่อนข้างอะถ้ามองตรงๆมันก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างล่ะนะครับในบางเคสบางกรณีที่เขาอาจจะไม่ยอมรับในการเข้าการรักษาในลักษณะแบบนี้เขาคิดว่าเฮ้ยฉันก็ อยู่เขาเรียกว่า ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ได้อะในขณะที่เขายังไม่เห็นผลกระทบต่างๆเหล่าเนี้ยนะครับคือเรามีความถึงกับต้องใช้มาตรการบังคับด้วยไหมครับถ้าเผื่อว่าเราเห็นสภาพแล้วว่ามันไม่สามารถที่จะไปต่อได้ในลักษณะเนี้ยครับคุณหมอครับ
ค่ะก็บางรายที่อาการค่อนข้างชัดว่าเหมือนผู้เสพแต่ว่าไม่ได้ยินยอมจะตรวจเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
เราก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนคนไข้ที่มีภาวะแบบก้าวร้าวรุนแรง
อื
บางรายนะคะเริ่มมีความวุ่นวายที่อาจจะ
ม
รบกวนคนไข้คนอื่นหรือทำอันตราย คนอื่นเนี่ยค่ะอาจจะต้องหาจุดที่เขาอยู่แยกไป
ครับ ครับ
คือทั้งนี้นั้นถ้าดูความรุนแรงว่าจะสร้างความรุนแรงที่เสียหายให้กับสถานที่หรือว่าคนไข้คนอื่นเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องแยกออกไปเลย
อื
นะคะคือถ้าขนาดนั้นเนี่ยก็ต้องใช้เจ้าหน้าที่ของทางตำรวจอะไรมาช่วยดูแต่ถ้าอาการไม่รุนแรงเนี่ยส่วนใหญ่เราก็
ม ครับ
สังเกตอาการเอาถ้าเขาไม่ยินยอมจะตรวจ
ครับ ครับ
ก็ต้องสังเกตอาการแล้วดูแลคล้ายๆผู้เสพไปก่อน
อือฮึ
แม้จะยังไม่มีข้อมูลการตรวจปัสสาวะค่ะเพราะว่าจริงๆการดูแล
อื ม
แบบสังเกตอาการก็เป็นตัวที่ช่วยเราได้ค่ะเพียงแต่ว่า
ครับ
ด้านลูกแต่ในลูกเนี่ยเราสามารถตรวจ ปัสสาวะของลูกได้ก็ถือว่าเป็นการคุ้มครองเด็กค่ะ
อือฮึ
ซึ่งพรบในการคุ้มครองเด็กก็สามารถทำได้ถึงคุณแม่ไม่ยอมตรวจแต่ว่าเราสามารถตรวจปัสสาวะลูกได้เพราะว่าเด็กเนี่ยไม่สามารถจะบอกได้ว่าจะตรวจไม่ตรวจแต่ว่าถ้าคุณแม่มีอาการบ่งถึงเนี่ย
อืมอืม ครับ
เราสามารถอ้อมไปตรวจปัสสาวะลูกได้ซึ่งมันเป็นการปกป้องเด็ก
อื
ให้อยู่ในความปลอดภัยได้รับการดูแลที่เหมาะสมด้วยค่ะ
ม อื
ก็จะเป็นการกระทำที่ได้ตามกฎหมายค่ะแล้วก็จะได้ทำให้เด็กไม่อาการแย่ลงภายหลังได้ค่ะ
มๆๆ แล้วลักษณะอย่างนี้อย่างคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วก็ใช้สารเสพติดนะครับฝากครรภ์ไว้ที่โรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่งแล้ว ทางคุณหมอได้ตรวจพบนะครับว่ามีการใช้สารเสพติดและต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาโดยที่เขาก็ยินยอมแล้วอย่างงี้ต้องเปลี่ยนสถานพยาบาลไหมครับว่าต้องไป ดูแลรักษาในสถานพยาบาลที่ รักษาด้านการ ดูแลผู้ติดสารเสพติดโดยเฉพาะอะครับ
ค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเจอนะคะก็
อือฮึ
โดยอยากให้สูติแพทย์ได้ดูก่อนค่ะก็คือเพราะถือว่าเขามีความเสี่ยงกว่าผู้หญิงตั้งครรภ์ทั่วไป
อื ม ครับ
เพราะมีโอกาสที่จะเกิดโรคแทรกได้มากกว่าเพราะฉะนั้นโดยเบื้องต้นเราจะปรึกษาสูติแพทย์ก่อนค่ะว่า
ครับครับ
จะสามารถส่งต่อไปให้ดูแลได้ไหมเพราะเราต้องการการดูแลเพิ่มเติม
ครับ
อย่างที่บอกว่าอาจจะต้องตรวจอัลตราซาวด์หรือเฝ้าระวังภาวะครรภ์เป็นพิษมากกว่าปกืติค่ะ
อ มครับ
ซึ่งเราต้องเป็นการดูแลร่วมกันกับสาขาวิชาชีพค่ะเช่น
อืม
พยาบาลด้านยาเสพติด
ครับ
พยาบาลด้านจิตเวชหรือแม้กระทั่งนักสังคมสงเคราะห์ในโรงพยาบาล
ครับ อื
ค่ะเพราะว่าเราทราบอยู่แล้วว่าบางกรณีเขาอาจจะต้องการความช่วยเหลือด้านสังคม
ม ครับ
ด้านเศรษฐกิจเรื่องรายจ่ายต่างๆเนี่ยค่ะก็จะต้องใช้ทีมสาขาเหมือนกันซึ่งบางรายอาจจะพบภาวะเครียดสูงและภาวะซึมเศร้าร่วมด้วยก็จะได้ดูแล
อือฮึ
องค์ประกอบอื่นๆที่คนไข้มีปัญหาด้วยค่ะ
อืมครับจากสถิติที่เราได้พบเจออย่างที่คุณหมอได้บอกไว้เป็นเปอร์เซ็นต์ในช่วงต้นรายการเนี่ยนะครับเราสามารถที่จำแนกไหมครับว่าคุณแม่ที่ใช้สารเสพติดคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ที่ใช้สารเสพติดเนี่ยมักจะอยู่ในสังคมในรูปแบบไหนสังคมเมืองหรือสังคมชนบทอย่างไรนะครับคุณหมอครับ
มีความหลากหลายค่อนข้างจะมากค่ะก็ทั้งสองแบบเลยค่ะ
โอ้โฮ เหรอครับอืมครับ
ทั้งสองแบบแต่ว่า ส่วนใหญ่ข้อมูลที่ได้จะมาจากจังหวัดที่เป็นแบบทางภาคอีสานที่จะมีการ เข้าของยาเสพติดนะคะมาจากประเทศเพื่อนบ้านคือคล้ายๆว่าเข้าถึงง่าย
อืม อืมๆ ครับ
ค่ะแต่ในสังคมเมืองก็มีค่ะซึ่งช่วงหลังเราเจอปัญหาเหมือนกันค่ะว่า
ครับ อืมๆ ครับ
หญิงตั้งครรภ์แม้กระทั่ง ในเมืองเองแต่ดันมีความเชื่อที่ผิดก็คือเรื่องของว่า
ครับ
ต้องเสพยา
อืมอืม
บ้า มาทำให้เบ่งคลอดง่ายคลอดลูกได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอ้
แล้วก็
มีความเชื่ออย่างงี้ด้วยเหรอครับ
ใช่ ใช่ค่ะเราก็เจอที่พยาบาลห้องคลอดมาเล่าว่าเขาบอกอย่างนี้
โอ้ ครับ
ว่าต้องเสพเยอะหน่อยถึงจะแบบมีแรงคลอดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
ครับ
ปรากฏว่าพอมาจริงๆแล้วหัวใจคนไข้ทำงานหนักมากคือแบบแทบืจะหัวใจทำงานไม่ไหวบางคนก็พอมาเบ่งคลอดแล้ว
อ ม
หลังคลอดนี่ก็มีเกิดภาวะหัวใจจะวายอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
จริงๆแล้วค่อนข้างจะอันตรายมากแล้วก็ไม่คุ้มกับความเชื่อผิดๆเหล่านี้เลยค่ะ
อืมๆๆมีไหมครับว่าหญิงตั้งครรภ์ที่ใช้สารเสพติดแต่อาจจะเป็นการใช้สารเสพติดในปริมาณน้อยๆมันจะไม่ส่งผลกระทบต่อตัวคุณแม่เองหรือตัวเด็กเองมีบ้างไหมครับคุณหมอครับ
จริงๆแล้วพอพูดว่าเป็นยาเสพติดเนาะด้วยความว่าถ้าเป็นยาบ้าเนี่ยค่ะมันเป็นตัวที่กระตุ้นสมอง
อืม ครับ อืม
แต่ว่าข้อเสียมันคือทำให้เส้นเลือดต่างๆในร่างกายมันหดตัวด้วย
อืม
ซึ่ง ส่วนที่ไปเลี้ยง ลูกอ่ะคือเส้นเลือดที่ไปกับรก
ครับ อื
แล้วเนี่ย
ม
พอเส้นเลือดมันหดตัวเยอะๆอ่ะเลือดที่ไปเลี้ยงลูกมันก็น้อยลงน้อยลงอะค่ะ
ครับผม
แล้วเด็กอ่ะเขาตัวนิดเดียวอ่ะ
ครับ
อาหารมันไม่พอเขาก็เกิดปัญหาเนี่ยเด็กก็จะตัวเล็กเส้นรอบหัวเล็กมันก็บ่งถึงสมองเขาที่แทนที่จะได้อาหารเพียงพออย่างเงี้ยค่ะเพราะจริงๆร่างกายคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยเขาพยายามเอาเลือดอ่ะเอาสารอาหารกับเลือดอ่ะไปให้ลูก
อืม ครับ ครับ อืม อืม
แต่พอคุณแม่ไปเสพยาแม้กระทั่งจำนวนไม่เยอะ
ครับ
แต่ใช้เรื้อรังอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เส้นเลือดต่างๆมันหดตัวหมด
ครับ
เส้นเลือดหัวใจของเขาเองก็หดตัว
อือฮึ
เส้นเลือดสมองเขาเองก็หดตัวแล้วมันวันดีคืนดีก็จะอุดตันที่สมองก็มีเหมือนกันค่ะในบางพื้นที่แล้วลูกเองก็เหมือนกันก็แทนที่จะได้เลือดจากรกจะไปหาเขาให้อาหารเต็มที่ก็ทำให้ลูกมีปัญหาเหมือนกันบางทีลูกก็อยู่ดีก็
ครับ ครับ อืม
หัวใจเต้นช้าลง
อืม
บางรายก็แทนที่น้ำหนัก 2,500 กรัมขึ้นก็ออกมาโลกว่าๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
ครับผม
มีปัญหาว่าเลี้ยงยากมาก
อื
แล้วก็อาจจะแย่ทรุดลงไปได้ค่ะ
ม อาๆ ครับเนี่ยครับผมถึงนำมาเป็นประเด็นมาเรียนถามคุณหมอว่าเออบางทีกลุ่มหญิงตั้งครรภ์หรือคุณแม่ที่ใช้ยาแต่ไม่มากและเขาไม่รู้สึกว่าเขาได้รับผลกระทบจากยาที่เขาใช้นะครับอาจจะไม่ยินยอมในการที่จะเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วมันก็จะเป็นส่งผลกระทบต่อไปในอนาคตโดยที่เขาเองก็ถ้าเผื่อทิ้งระยะเวลาเนิ่นนานไปมันอาจจะไม่รู้ตัวแล้วก็อย่างที่คุณหมอได้ว่าไว้เนี่ยว่ามันเกี่ยวกับโอ้โฮ เส้นลงเส้นเลือดนะครับระบบเลือดที่มันสารเสพติดมันเข้าไปข้างในแล้วก็ส่งผลถึงตัวเด็กด้วยนะฮะมันก็จะไปอย่างนั้นแล้วก็อาจจะโยงไปถึงเรื่องว่าอ้าวถ้าเผื่อว่าเข้าสู่ระบบการรักษาแล้วฉันก็ถูก
ค่ะ ค่ะ
เหมือน regis ไว้ลงทะเบียนไว้เอ๊ะฉันเคยใช้ยาสิอย่างเงี้ยนะฮะแบบเนี้ย
ค่ะ
มันจะรวมถึงมาตรการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนที่เราวางไว้ด้วยอย่างไรด้วยไหมครับคุณหมอครับ
อ๋อ ค่ะ
อืม
ปกติพวกข้อมูลการตรวจอะไรพวก ไม่ว่าจะเป็นการตรวจซิฟิลิสเอดส์หรือว่ายาเสพติดพวกนี้ค่ะ
อือฮึ ครับ
ปกติในระบบโปรแกรมตรวจโรคของโรงพยาบาลเนี่ยจะไม่ได้ expose ไม่ได้ว่าใครเปิดดูได้ทุกคนนะคะ
อื
ต้องเฉพาะผู้เกี่ยวข้องหรือคุณหมอที่ดูแลเท่านั้น
ม อาครับๆๆ
หรือพยาบาลที่ดูแลงานเสพยาเสพติดเท่านั้น
ครับ
นั้นมันจะล็อกด้วยรหัสต่างๆแล้วตอนนี้ด้วยเรื่องของ
อืม
PDPA ด้วยทางทุกโรงพยาบาลก็จะมีการเฝ้าระวังเรื่องของข้อมูลรั่วไหล
อ๋อ ครับ
โดยเฉพาะข้อมูลความลับคนไข้
ครับ
เรื่องของผลเลือดเหล่านี้ค่ะจะเป็นค่อนข้างจะเป็นมาตรการที่เข้มข้นของทุกโรงพยาบาลค่ะ
ครับ อือฮึครับ
ก็จะเป็นส่วนที่ช่วยให้คนไข้มีความมั่นใจว่า ถึงเจอดูแลเป็นพิเศษแต่จะไม่เป็นการป่าวประกาศว่าเคสนี้เสพอะไรแม้กระทั่งในห้องคลอดเองถ้าเจอเนี่ยส่วนใหญ่พยาบาลเขาก็จะแบบอย่างมากก็คือแบบส่งเวรกันในการดูแลต่อแต่แน่นอนจะไม่ได้มาพูด
อืม ครับ
ในห้องคลอดให้เสียงดังก็จะเป็นการส่ง
อืม
ส่งข้อมูลกันเพื่อให้คนไข้ไม่ต้องรู้สึกอึดอัดนะคะ เพื่อให้ดูแลต่อเนื่องมากกว่าค่ะซึ่ง
อืมๆๆ อืมถ้าเผื่อว่าครับ
เรื่องพวกนี้เราจะรู้ว่าเป็นสิ่งที่คนไข้ค่อนข้างให้ความสำคัญและเราก็ระวังความรู้สึกของคนไข้เช่นกันค่ะ
อาครับเอาละครับใน ช่วงสุดท้ายนี้ท่านผออยากจะฝากอะไรหรืออยากจะแนะนำอะไรกับหญิงตั้งครรภ์ที่กังวลหรือลังเลอยู่นะครับรู้แหละว่าตัวเองอะใช้ยาอยู่ใช้สารเสพติดอยู่เนี่ยจะเข้ารับการตรวจคัดกรองแล้วก็เข้ารับการดูแลภายใต้ระบบใหม่ของทางกรมอนามัยท่านผออยากจะฝากอะไรกับพวกเขาเหล่านี้เชิญเลยครับ
ค่ะก็จริงๆที่ทางกรมอนามัยได้พยายามทำอย่างที่บอกค่ะเราก็คิดถึงความปลอดภัยของ คนไข้คุณแม่แล้วก็
ครับ ครับ
คุณลูกเป็นหลักเลยเราถึงได้อยากจะทำแนวทางกลางที่ โรงพยาบาลทั่วประเทศได้ใช้ร่วมกันโดยที่ก่อนที่จะพัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็จะมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญรวมถึง
อือฮึ
ราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์ราชวิทยาลัยของกุมารแพทย์ที่มาช่วยกันดูแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยจะเป็นองค์ความรู้ที่ใช้ประโยชน์ได้จริงค่ะซึ่งเราก็ทราบว่า
ครับ
สารเสพติดมันเข้ามาใกล้สังคมเราเข้ามาใกล้คนที่เรารู้จักมากๆในสังคมที่เราอยู่เนี่ย
ครับ
เราอาจจะถือว่าป้องกันทางสังคมยากมาก
อืม
แต่ถ้าเมื่อเขาตั้งครรภ์แล้วเนี่ยทางกรมอนามัยมีความตั้งใจว่าทำยังไงไม่ให้เขาแย่ลง
ครับ
โดยเฉพาะการที่ตัวเขาและลูกอย่าแย่ลง
อือฮึ
งั้นถ้าคนไข้ เสพยาอยู่แล้วตั้งครรภ์ขึ้นเนี่ย
ครับ
ทำยังไงก็ได้ค่ะมาฝากครรภ์ให้ไวที่สุดคือถ้าเป็นไปได้เราอยากให้มาฝากครรภ์ก่อน12สัปดาห์
อืม ครับ
ไม่ว่าจะโรคอะไรก็ตามเนี่ยถ้ามาไวมันรักษาง่ายอยู่แล้ว
อืม
แล้วถ้า เราให้ ขอคำยินยอมในการตรวจแล้วเนี่ย
ครับ
คือเราจะมีการอบรมเจ้าหน้าที่ผู้ให้คำปรึกษาเหมือนกันค่ะว่าจะต้องแบบไม่ตัดสินคนไข้ไม่ตีตาคนไข้ทำให้คนไข้รู้สึกปลอดภัยและได้ข้อมูลจนเขาสามารถตัดสินใจได้เองเนี่ย
อือฮึ
ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องทำคู่กันนั้นเนี่ยถ้าคนไข้เสพแล้วเข้ามาสู่ระบบการรักษาเนี่ยก็แนะนำว่า มาฝากครรภ์ให้ไวค่ะ
ครับ
ถึงตรวจเจอแล้วอ่ะเราไม่ตัดสินใครเราไม่ว่าเราจะดูแลไม่แตกต่างจากคนอื่น
ครับ อือฮึ
ดีไม่ดีดูแลพิเศษกว่าด้วยเพราะเราก็ห่วงว่าจะ
อืมอือๆๆ
แย่ซึ่งถ้าคนไข้ยอมเข้าสู่การบำบัดจะดีมากแต่แน่นอนบางรายก็ไม่พร้อม
ครับ ครับ
ถึงไม่พร้อมเราก็จะดูแลต่อค่ะแต่ขอให้คนไข้แบบ
อืม
มาฝากครรภ์ต่อเนื่อง
อือฮึ
เราเจอเยอะเหมือนกันค่ะที่เมื่อตรวจแล้วเจอเนี่ยคนไข้ก็หายไปเลยไม่มาฝากครรภ์
อื มครับ
แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือกลับมาตอนที่ตกเลือดแล้วกลับมาตอนที่ลูกแย่แล้วเราก็ไม่อยากให้เขาต้องเจอปัญหานั้นเนี่ยถ้าเกิดตรวจเจอแล้วอยากให้ฝากครรภ์ต่อเนื่องค่ะ
ครับ ครับ ครับ
คือเจ้าหน้าที่ทุกคนไม่มีใครตัดสินคนไข้เป็นคนไม่ดีเราเข้าใจว่าทุกคนจะต้องมีอะไรที่เจอมากมายมันไม่ได้ง่ายที่จะไปเสพยาหรอกค่ะเพียงแต่ว่าถ้ามาฝากครรภ์แล้วอยากให้อยู่กับเราจนคลอดแล้วเราก็จะดูแลต่อเนื่องจนถึงหลังคลอดเลยก็คิดว่าในทีมพื้นที่รวมกระทั่งถึง โรงพยาบาลชุมชนในพื้นืที่เนี่ยเขาก็จะดูแลอย่างต่อเนื่องค่ะทีมของกระทรวงสาธารณสุข
อ ม ครับ ครับ
ก็ได้ร่วมกับเครือข่ายในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนหรือว่า
ครับ
ทีมอสมที่จะดูแลท่านต่อเนื่องอยู่แล้วคืออย่าคิดว่าตัวเองอยู่คนเดียวอะค่ะ
อือฮึๆ
แล้วก็ อยากให้ฝากครรภ์ต่อเนื่องเท่านั้นเองเพื่อความปลอดภัยของตัวเราและลูกค่ะ
ครับระบบนี้สามารถที่จะดูแลในสถานพยาบาลที่เป็นของกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้นหรือว่าจะเป็นสถานพยาบาลโรงพยาบาลที่อยู่ในสังกัดของหน่วยงานอื่นๆด้วยไหมครับคุณหมอครับ
จริงๆแนวทางเนี้ยค่ะเราก็สามารถจริงๆมันสามารถใช้ได้ทั่วประเทศเลยค่ะ
อือฮึครับ
คือไม่ได้ห่วงเลยสามารถเอาไปใช้ได้เพียงแต่ว่า
อืม
เบื้องต้นเราก็จะลองนำร่องในพื้นที่ของกระทรวงก่อน
อืม
ซึ่งถ้าโรงพยาบาลสังกัดอื่นเนี่ย สามารถนำไปใช้สามารถประยุกต์ได้ก็จะเกิดประโยชน์คนไข้เช่นกันเราก็ยินดีค่ะ
ครับ อืมละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับแพทย์หญิงทิพาไกรลาศครับผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมสุขภาพกรมอนามัยครับที่ได้มาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของหญิงตั้งครรภ์ที่ใช้สารเสพติดและมีระบบการดูแลที่ครบวงจรในลักษณะแบบนี้นะครับเป็นประโยชน์มากๆกับพี่น้องประชาชนทุกๆคนนะครับรวมถึงหญิงตั้งครรภ์ทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะครับ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ